พี่น้องขาเจ้างงคือข่อยบอ งงคือโสเพบอ หัวหน้าแพร่พราวนั่นเด้อพี่แพรวนี่ล่ะพี่แพรวพี่แพรวพี่สุธิรักของน้องเอมนี่ล่ะ นะคะป่านนั่นนะคะป่านนั่นว่าอัน จมว่าอันน้องเอมมีอ้วนซึ่งแสนจังซี่อุ้ยซื้อหมูกระทะมาให้กินดีดีดอก ซื้อมาแบบนั้นว่าอันเอมี่อยากกินหลายเด้อมันก็ว่าสิห้ามได้เนาะพี่น้องค่ะโอ้ยคอยละศูนย์ให้เอื้อยคอย ปานนั้นละว่าอันจมว่าข่อยอ้วนคุณนะ ก็สั่งดีท็อกมากินกะอันเอาดีท็อกมากินนะคะ เห็นบอเอาดีท็อกแล้วมากินก็เพิ่งเริ่มมากินนะคะ เพราะว่าคือช่วงแต่ก่อนมันเบิดนะแม่มันเบิดก็เลยไม่ค่อยได้สั่งกินต่อนะคะ เพราะว่ากะตอนแรกนะเฮ็ดงานดีท็อกเนาะน้ำเหล้าแล้วก็ให้กินฟรีแต่ว่าคือ บ่ได้เป็นพนักงานน้ำเหล้าแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าเออแพ้วค่ะหนูเบิกผ้าเด้อนะคะ เบิกผ้าเด้อ เอามากินก่อนจะให้เล่าหักเอาแบบว่าหักจากเวลาไปงานหักจากเงินที่แบบว่าได้จากการไลฟ์สดจังสินะ ก็จังให้เล่าหักเอานะคะ ขอจะบอกเลยว่า ขอบอกพื้นในถอก ขอบอกพื้นพ่อหนานะคะมือนี้ ขอจะบอกเลยว่า ตั้งแต่ปีใหม่มาเขาบ้านพักมาประมาณวันที่5จนมือนี้วันที่15 14 15นะคะ กลายเป็นว่ากินเนื้อย่างนี่บอกโอ้ยซื้อมาดูดันแห้งทุกคนค่ะซื้อมาดูดันอีหลีหรออันนี้บ่ได้เว้าเล่นบ่ได้จกตาคือไปถามสมาชิกในบ้านพักเดี๋ยวเลยว่ากินหมูกระทะต่อกันมาจักมื้อแล้วบางที่ก็ว่าเว้นมื้อนึงบางที่ก็ว่าเว้น2มื้อก็ซื้อมากินใหม่สิทุกคนคือถ้าพาไปเลี้ยงหมูกระทะถ้าพาไปตอนกลางเว้นบ่มีผู้ใดว่าเด้แต่อันนี้คือก็เลยว่า พาไปกินหมูกระทะกับพาไปตอนคืนเนาะหัวหน้าสงสารคนที่มันลดความอ้วนแน่ปานนั้นละจมว่าอันให้ลดหุ่นนะเด้อให้ลดหุ่นนะเด้อย่ำใดกันมากัดเฮาได้ย่ำใดก็มากัดเฮาได้อันอุ้ยอีอ้วนอันเลี้ยวเบิ่งอันมาแต่ไกลๆเพิ่นว่ามันหลักกิโลเคลื่อนที่ว่ามันถังแก๊สพะนะโอ้ยศูนย์ให้เออแพ้วเด้ศูนย์แต่ว่ากะสิออกไปกินคือเก่า <laughs> ว่าเป็นหยังนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องก็ยอดด่ามาหนูได้ว่าอุ้ยปานนั้นว่าสิลดความอ้วนสาวอันอสมออ้วนเองเลงอยู่จอยบ่ได้ดอกบ่ได้งามน้ำมูลดอกเจ้าถ้าเบิ่งข่อยโลดข่อยจะจอยให้เบิ่งเพราะว่าข่อยจะกินดีท็อกมื้อละ3ซองเช้าเที่ยงแลง <laughs> บอกเลยนะคะทุกคนค่ะคันข่อยกินเช้าเที่ยงแลงบัดนั้นข่อยก็เข้าโรงพยาบาลแล้วเนาะ ก็สิเอาไปกินแบบว่ากรุบกริบแบบว่าแบบกินแบบว่าอุ้ยต้มผักหรือว่าแบบเส้นนิดนึงแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็น้ำซุป อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะเพราะว่าเราก็จะไม่กินเยอะเพราะว่าเรากินต่อกันมา หลายวันมากๆแล้วเพราะว่าไปปีใหม่ก็ได้กินเนื้อย่างปีใหม่หลังปีใหม่ก็ได้กินเนื้อย่างไปงานวันเกิดน้องกันเนื้อย่างไปงานวันเกิดอ้ายกันเนื้อย่างมาบ้านพักกันเนื้อย่างค่ะแล้วก็เฮ็ดคลิปไปกินเนื้อย่างคนเดียวอีกเนื่องจากความอยากนะคะทุกคนค่ะกินเนื้อย่างซึ่งเนื้อย่างหมูกระทะ มันแบบเป็นอาหารหลักของชาวบ้านพักไปแล้วเหรอ ก็เลยงง บางคนนี่แบบว่า เห็นเฮาไปเรื่องแน่เอมมี่ซื้ออันฝากซื้ออันนั้นแน่ฝากซื้อหยังนึกว่าสิฝากซื้อแนวอื่นแบบโคโลนสบู่อหยังเด้หมูกระทะ ทุกคาบทุกเทื่อที่ไปเรื่องนะคะ จะต้องมีคนฝากบ่น้องบ่กิบกับปอนกับอันพีวินนะคะ ทุกคนค่ะ คือข้าเจ้าน่ะกินจังไดข้าเจ้าก็บ่อ้วนแมันบ่คือละแบบ <gasps> เฮาล่ะ ค่ะสิไปนั่งทรมานเจ้าของกับแบบจังใดจังใดอยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเฮาก็สิกินแบบว่าพอประมาณพอกรุบกริบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันดึกแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งคือน้องเอม ทั้งวันนะคะเพิ่งได้กินข้าวครั้งเดียวตอนที่ซ้อมโชว์นะคะ ตอนที่ซ้อมโชว์ใหม่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องการซ้อมโชว์ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงดูเดือดแค่ไหนทุกคนค่ะ ซ้อมโชว์แบบ จะพูดว่าอหย่างดี มันบ่มีคำสิเว้าบ่มีคำจะบรรยายเพราะว่ามันอลหม่านแฮงมันแบบว่าแบบปุ๊บปั๊บรับโชคจังซี่นะคือ เฮาคิดว่าจะเฮ็ดโชว์มื้อคืนนี้บอสก็จัดให้เอิ้นครูมามื้ออื่นเช้าเลยบอสเช้าเด้อค่ะเด้อซ้อมบ่าย3โมงบ่าย3โมงบ่าย3ครึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ละเนาะชีวิตหางเครื่อง <laughs> ดราม่าก่อน พี่น้องก็สิว่าโอ้ยอีนี่จะแม่นมันตอแหลเนาะ เพราะบ่ได้ตอแหลตอเรืออหย่างเด้อพี่น้องคะถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกนี่น้องเองตอแหลบ่เป็น แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องว่าการแสดงหน้าเวทีอหย่างสิคือเฮาก็ต้องเล่นให้มันสมบทบาทอย่างที่พี่น้องเห็นเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่เอ้ยโสภาจังซี่นะเออเฮาต้องไล่เห็นเราเฮาต้องไล่มันที่สุด ไม่ย้อนหน้า สาวเดือนเพ็ญนั่นบ่เออเฮาก็ต้องมี inner นะทุกคนค่ะ อันที่จริงก็คือบ่ได้เรียนการแสดงมาดอกก็คือ ถึงเฮาจะเป็นดาวร้ายแต่ว่าก็พยายามไล่ให้มันดูตลกให้ทุกคนได้เข้ามาเบิ่งว่าให้มีความสนุกสนานสินะ <laughs> เป็นว่าค่ะ พี่น้องคิดว่าจังใดนะคะก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่ามันม่วนบ่หรือจังใดนะคะ เรื่องเดี๋ยวเรื่องโชว์เดี๋ยวจะมาบอกอีกคลิปหน้านะคะเรื่องโชว์เดี๋ยวจะมาพูดคลิปหน้าว่า น้องเอมได้โชว์สยามเมืองยิ้มนะคะ แต่ว่าเพราะว่าคือ ที่ไลฟ์ที่จบลงไปเมื่อกี้นะคะ มี2โชว์ด้วยกันที่เป็นโชว์ใหม่ก็คือโชว์ระบำอัปสราเขมรโบราณ แล้วก็สยามเมืองยิ้มนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งโชว์สยามเมืองยิ้มนี่พิเศษมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะคะในคลิปต่อไปพี่น้องก็อย่าลืมผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยค่ะ กดไลค์ใต้คลิปให้พระมหาเทวีเจ้าแห่งแม่อสมนะคะทุกคนค่ะอสมดิเป็นอสมจักมันเป็นอหย่างหลายรับหลายบนหลายตำแหน่งแห่งจักสิเป็นแม่อสมจักสิเป็นอัน น้องโสเพนะคะ ทุกคนค่ะเป็นหลายบทบาทแห่งตอนนี้ คอยจะพูดจริงๆคือน้องเอ็มโดยส่วนตัวแล้วน้องเอ็มเป็นคนตลกเป็นคนที่ห้ามากเห็นคนอื่นหัวเราะสินะ ซึ่งเวลาพี่น้องก็จะสังเกตเห็นบอเวลาที่หนูสั่งชุดมาใหม่หรือว่าอีหยังใหม่ๆสินะหนูก็จะพยายามแบบว่า หาอะไรที่มันแตกต่างทำให้มันดูแปลก หรือว่าทำให้มันดูบางวันก็ดูตลกนี่สินะเพื่อให้พี่น้องเดี๋ยวเขามาเบิ่งว่าเออเอมมี่มื้อนี้เอมมี่มันสิได้ใส่ชุดหยังว่ามันจะได้เป็นการลุ้นแม่นบ่คะทุกคนนั่นแหละค่ะน้องเอมเห็นพี่น้องว่าเอ้ยมาคอมเมนต์เวลาไปดูไลฟ์สดย้อนหลังมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอันชุดน้องเอ็มสวยมากเลยอย่างสิแบบว่าเออดูไม่สมไม่เสียเวลาที่ลุ้นอย่างเสียเขาก็รู้สึกว่าอุ้ยมันชุ่มฉ่ำหัวใจเลยแบบว่าเออ เฮากับบ่เสียดายเงินที่เฮาเอาเงินไปลงทุนกับชุดนะคะบ่ว่าจะแพงส่ำใดนะคะน้องเอมก็จะพยายามสรรหาชุดแปลกๆใหม่ๆนะคะ มา adapt กันมาอัน แบบว่าให้พี่น้องได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะทุกคนค่ะ แล้วก็ใครที่รักหนูนะคะก็อย่าลืมด้วยค่ะพี่น้องค่ะอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยค่ะเด้อ <laughs> นะคะทุกคนค่ะนี่คือขอร้องจริงๆเลย เพราะว่าคือหนูกะช่วงนี้ยอมรับเลยว่ายอดวิวตกเพราะว่า คือคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์แต่ละอย่างก็คือคอนเทนต์แต่ละอย่างคือถ้าจะวิวเยอะถ่ายอยากวิวเยอะก็คือต้องโหนกระแสของวงแบบว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับวงใช่ไหมแต่ว่าหนูก็จะพยายามแบบว่าสร้างตัวตนของเจ้าของนะคะเพราะว่าหนูได้ทักไปคุยกับน้องโกกีซึ่งเป็นน้องของไอบีกันสินะกันแบบว่า แบบว่าคือคุยกันแล้วว่าอันช่วงนึงเอ้าทำไมโกกีช่วงนี้รู้สึกว่ายอดวิวลดลงไหมอย่างนั้นสินะก็ได้คุยกันนะคะมีโอกาสได้คุยกันก็ทักไปถามน้องน้องก็ว่ามันเป็นปกติแหละพี่ เพราะว่าหนูน่ะ ดังได้เพราะผู้ใหญ่บ้านอย่างนั้นสินะนั่งกับว่าอันถ้าหนูเลือกได้นะหนูไม่อยากให้พี่ดันด้วยซ้ำก็รู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่ดี เพราะว่าคือคนที่ดังด้วยได้ด้วยตัวเองเองอย่างเช่นพี่บิ๊กนะคะเขาก็มีบุคลิกภาพของเจ้าของ ซึ่งมันเป็นแบบว่าเป็นจุดเด่นของเรานะคะเห็นคนมักคนแบบว่า คนชอบมันสินะ ซึ่งแบบว่ามันมีส่วนน้อยนะคะ มีส่วนน้อยด้วย มีส่วนหน่อยที่จะแบบว่าคนแบบว่าบ่ได้หูจักเฮาอีหลีบ่ได้เป็นญาติบ่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวกันบ่ได้แบบว่าหูจักเคยผ่านหน้าค่าตากัน พอได้มาดูเราแล้วเขาชื่นชอบ ชื่นชม อยากติดตามมาสินะ มันมีส่วนน้อยมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้องเอ็มก็พยายามอยากจะทำแบบนั้นนะคะ อยากจะสร้างบุคลิกภาพของตัวเองอยากสร้างฐานแฟนคลับของตัวเอง เพื่อแบบว่าวันหนึ่งนะคะ เพื่อแบบว่าวันหนึ่งคือบางที่เฮาก็อาจจะแบบว่า บ่ได้อยู่ในบ้านพักคือ ไม่ได้อยู่ในรั้วของบ้านพักแล้วไม่ได้ทำคลิปในบ้านพัก หรือว่าอาจจะไปทำคลิปกับคุณพ่อคุณแม่ทำคลิปที่บ้านนะคะนั่นสินะหรือว่าไปเที่ยวอหย่างสิก็คืออยากให้ทุกคน คือจังว่าล่ะ คือแบบว่าเฮาเฮ็ดคลิปจังใดก็มีคนอยากเบิ่งจังซี่นะพี่น้องคะก็คือคนที่เขาอยากเบิ่งเฮาอีหลีจังซี่นะหนูก็อยากมีแบบนั้นบ้างนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าหนูก็ฮู้ว่าหนูเติบโตมาจากวงนี้หนูไม่เคยลืมบุญคุณนะคะ ทั้งพี่บิ๊กพี่แพรวแม่ยุ้ยหรือว่าจะเป็นพี่นัทนะคะพี่นัทตีซีซานน่ะนะคะก็คือเป็นผู้ที่มีพระคุณกับหนูนะคะซอยให้หนูมาถึงจุดๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็น เทียบกับคนธรรมดาที่เขาไม่ได้อยู่ในวงเรา หรือว่าไม่ได้มีคน support เหมือนหนู ก็อาจจะเติบโตซาแน่แต่ว่าก็ต้องให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ทุก channel ที่ดังดังด้วยได้ด้วยตัวเองสินะ ถือว่าดีเด้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเราดังได้ด้วยตัวเอง ถ้าเราดังได้ด้วยตัวเจ้าของเองที่ โดยที่ไม่มีใครมาผลักดันเราแล้วมีคนติดตามเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสินะมันรู้สึกว่าเฮ้อเฮาก็เป็นคนที่มีความสามารถคนหนึ่งนี่ว่าสินะค่ะพี่น้องค่ะ แมนบอมันรู้สึกภูมิใจนะคะ ถ้าเราแบบว่าอยู่ดีๆ คือมีคนมารักมาชอบมาเอ็นดูเรา แบบโดยที่เราไม่ได้ไปมาไม่ได้แบบว่าพึ่งกระแสของใครสินะนะคะเนาะมันกลับเป็นการดีอย่างหนึ่งแต่ว่าคือมีคนดันให้มีอะไรให้มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณบอสขอบคุณทุกท่านที่อยู่เบื้องหลังทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกท่านและก็ขอบคุณแฟนคลับนำ โดยส่วนตัวแล้วนะคะกับฮักแฟนคลับทุกคนนะคะ อยากให้แฟนคลับทุกคนกับสติดตามกันไปโดนๆแบบนี้แล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านนอกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันกิน <laughs> หมูกระทะอีกแล้ว นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ